อย่า อย่า อย่าทำ
ช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจความเรียบร้อยกันตามปกติเพื่อกวดขันเรื่องระเบียบวินัยและตรวจวัดแอลกอฮอล์ทุกพื้นที่ครับ แต่สิ่งที่ได้ตามมานั้น ดูครับดูดูว่าเจ้าหน้าที่พบอะไรบ้าง อ้าวนี่มันปืนนี่ครับพกมากันทำไมครับจะไปรบกับใครเขาหรืออย่างนี้น่าจะไปรบที่สามจังหวัดซะดีมั้งมันหาซื้อกันง่ายๆจริงๆเลยนะอาวุธปืนบ้านเรา เราพอจะเคยเห็นภาพการใช้อาวุธปืนออกมาข่มขู่หรือฆ่ากันตายง่ายๆทำไมทำไมถึงหาซื้อกันได้ง่ายได้ขนาดนี้นะมาตรการในการใช้อาวุธก็ไม่มีการฝึกอบรมก็ไม่คิดจะทำกันใครมีเงินก็ซื้อกันไปนี่แหละประเทศไทยจะบอกให้นะครับคนที่มีอาวุธอยู่ในครอบครอง ไอ้เจ้าปืนที่คุณคิดว่าพกไว้ป้องกันตัวนี่แหละครับมันทำให้เกิดเหตุได้ทราบกันไหมครับว่าโทษของการพกพาอาวุธปืนมีโทษอย่างไร จะบอกกันเอาไว้ให้เป็นความรู้ปืนที่มีทะเบียนแต่ไม่มีใบอนุญาตพกพามีโทษจำคุกและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และในกรณีที่ปืนไม่มีทะเบียนมีโทษจำคุกและปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การพกพาอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดใดก็แล้วแต่หากขาดไร้ซึ่งสติไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่หรือไม่ก็ตามก็อาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นได้เสมอนะครับ
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเรากวดขันเข้มงวดกวดขันอาวุธปืนนะครับ ทุกประเภทเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้ มีเหตุอันตราย ใช้ปล้นจี้กันเรื่อยแล้วก็ใช้ยิงกันนะครับ ซึ่งอาวุธปืนเนี่ยเป็นอาวุธที่อันตราย และก็มีโทษหนักนะครับ ก็ด้วยความห่วงใยนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ขอให้ท่านมีปืนก็เอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของท่านที่บ้านนะครับ อย่าพกมาตามท้องถนนหลวงเลยนะครับ มันอันตรายนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนช่วยเคารพกฎหมายตรงนี้ด้วยนะครับ
ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ถึง ห้า
อย่า อย่า อย่าทำ